มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะจ๊ะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศนะจ๊ะเด้อนั่งข้างทางนะจ๊ะกินยำบักม่วงนะจ๊ะยำบักม่วงน้องเกดเพิ่นยำโอ้สนามปลาร้าท่วมเลยนะจ๊ะก่อนจะไปกินก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกแน่ด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะมาจ้ะซิมเบิ่งจ้ะแซ่บบ่อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่เผ็ด
เปรี้ยว
กินตอนแลงแล้วจ้ะก็สิได้วิ่งตอนแลง <laughs> กินดูดิอร่อยไหม
อร่อย เปรี้ยว น่าเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
เหมือนแม่ไม่เปรี้ยวเลยอะ
น้ำท่วม น้ำท่วมบักม่วงนอนคว่ำลูกเด้อจ้านกไหม เมื่อยสีเดียวกันเลย สีเหลือง เผ็ด เปรี้ยว เคียนไม่ใส่น้ำตาลเนาะ
ใส่อร่อยไหม
อร่อย
ขนลุกไปหมดเลย
อืมอากาศก็ร้อนร้อนนะจ๊ะเด้อร้อนอ้าวร้อนอ้าวฝนกินทีละหน่อยมันส้มน้ำดอกไม้เด้อจ้ะเห็นบ่ภูเขาโอ้ยน้ำเหี่ยน้องเกดกินลูกที่สองอ่ะเด้อจ้ะเฮ็ดเองกินเองเพิ่นโอ้ยส้มห้ามกินน้ำนะเดี๋ยวขี้ไหล เปรี้ยว
แม่ขอช้อน
เดี๋ยวสิเล่านิทานให้ฟังนะจ๊ะเด้อเอาไว้ รอฟังช่วงมืดๆนะจ๊ะ กินไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวนกไปเก็บฝรั่งก่อน อ่ะยั่วๆหน่อยยั่วๆลุงป้าน้าอาไปลูก เก็บฝรั่งก่อน
อืม เปรี้ยวมากเลย อืม อร่อย ราดเข้าไปเลย มะม่วงเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยว อร่อยมาก อืม ทำเองอร่อยเอง อืม นี่ก็จะเป็นต้นดาวเรืองนะ ต้นดาวเรือง ไม่ว่าเลย
เจ๊พูดอะไร เจ๊พูดอะไรกับลุงลุงป้าป้า
ต้น ต้นดาวเรือง
ไม่ฝรั่งนะจ๊ะ
อุ้ยนี่ขอลูกใหญ่นะ
นี่
เออ
อืม
อืม
มันฝาดอยู่เลย อืม
ไม่เข้ากันเลยเหรอแม่
อ่ะ
ไม่ต้องกินหรอ มันแก่
ฮะ อากาศมันเอาเนาะ
หมา
แข็ง อร่อยไหมอืมยุงกินเลือด <laughs> บินหนีไปแล้ว เขาบอกเวลายุงตบให้ตบตายแปะ เขาบอกว่า ไอ้ยุงในไอ้ในป่าแบบเนี้ยตามโอ้ยโทรศัพท์กันล้วนพดนะจ๊ะโทรศัพท์ก็เจ้าของกันล้วนพอๆกันเผ็ดเหรอ
มันไม่ฝาดเลยเหรอ
หวานหวานเปรี้ยวๆทวดไปเข้าทำมาเหรอเปรี้ยวจัดประหลัดบอกเปรี้ยวจัดประหลัดบอกเปรี้ยวจัดประหลัดบอกขี้ไหลแท้ๆ
ไม่ไหวแล้วกินน้ำก่อน
โอเค
ไม่ไหวแล้ว
อยากขี้ไหลเหรอเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเผ็ดเพิ่นแต่เพิ่นยำของเพิ่นแซ่บเด้อจ้ะแซ่บเพิ่นกินไปลูกลูกนึงแล้วนี่ลูกที่สองนกว่าวไปยังลืมนกว่าวไปยังจ้ะนกลืมไหมจ้ะบักม่วงลูกนึงก็กินโดนกินนานนะจ๊ะเนาะเปรี้ยวบ่ไหวล่ะร่างเกียบมาก่อนจ้ะจะไปหรอก
แปดแปดสิบบาท
สมมติที่แปดพอไม่ได้ผ่านเรื่องไง
เปรี้ยวไหมแม่
สุดยอด เผ็ดด้วย
ไม่ไหวละ
อืมเอาน้ำมาด้วย กินทั้งเหยือกเลยเหรอ แม่บอกแล้วอย่าใส่เพชร
ใส่เพชร
ใส่เพชร
เจ็ดสิบห้าหรือแปดสิบไว้ดี มันขายได้ไหม ฮะ มันเป็นไรอ่ะ ขึ้นมา ไปยากได้เนอะ ไม่ได้ไป
คำพูดคำจาอะไรนักเลง
มีอะไรบ้าง เครื่องนะ อย่างนี้เป็นไร
นี่มาแล้วจ้าเด้อ ไปแล้ว เอาสิคลิปนี้นกก็ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้นกในด้วยจ้า เพื่อเสียบริพลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย